Flash Sale เคลียร์โกดังนะคะ ลดทั้งแบรนด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องทาง ลูกค้า วี พี จะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ วันนี้นิ้งขอมาแนะนำ ห้า รุ่นทรงโถดนะคะ แล้วมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ ขอแจ้งเลย อย่างรุ่นนี้นะคะ คลาสสิก เก้าสิบแปด นะคะ คลาสสิก เก้าสิบแปด เนี่ย มี สิบเจ็ด ช่องการใช้งานเป็นกระเป๋าทรงโถดนะคะ ทรงขึ้นไหลสายบุฟองน้ำหนานุ่มนะคะ น้ำหนักเพียงแค่ สามขีด สามร้อยเก้าสิบห้า กรัม ราคาเต็มใน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือแค่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้น มาดูรีวิวรุ่นนี้กัน ยังมีให้เลือก ห้า สี วันนี้นิ้งคัดมา เป็นรุ่นที่อาจจะมีตัวเลือกสีให้เลือกอยู่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ลูกค้าจะได้ซื้อกันทันเนาะ อันนี้คือ คลาสสิก เก้าสิบแปด นะคะ เป็นทรงโถดขึ้นไหล่ everyday bag ของสาวๆมากๆนะคะ เน้นความเรียบง่ายแต่ดูดีนะคะ อย่างสีเนี้ยนะคะ ก็คือสีมอคค่ามูสคือน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวให้ดู สิบเจ็ด ช่องการใช้งานน้องเอาอะไรไปใส่ตรงไหนนะคะ ดูเผินๆเหมือนมีแค่สองช่อง จริงๆไม่ใช่นะคะ เริ่มที่ด้านหน้า ตรงนี้เป็นช่องกระดุมนะคะ เปิดมาตรงนี้จริงๆไม่ได้ complicate มาก เป็นช่องใหญ่ๆด้านหน้านะคะ ทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้ง โทรศัพท์มือถือใส่ได้ หน้ากากอนามัยใส่ในช่องนี้ได้นะคะ สิบเจ็ด มันไปอยู่ตรงไหนต่อ มาดูด้านในตรงกลาง detail ตรงนี้เขาจะมีกระดุมเก็บทรงเนาะ เราสามารถขยายได้เพื่อเปิดการใช้งาน แต่ถ้าเกิดเราใส่ของแล้วกลัวแบบว่า เอ้ย ของหล่นหายตรงนี้มันสามารถปิดกระดุมเก็บทรงกลับได้นะคะ เปิดซิปมานะคะ ให้ดูด้านในเป็นช่องแบบ ช่องที่สาวๆ Hadara ต้อง love อะ เป็นช่อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีทั้งช่องซิป safety ช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่อง ช่องเสียบปากกาสองช่องนะคะ อันนี้จะเป็นซิป safety ด้านในนะคะ เอาไว้ใส่ของมีค่าเนาะ สมุดบัญชีพาสปอร์ตใดๆ แล้วก็ฝั่งนี้ ทั้งสองฝั่งด้านข้างจะมีช่องยางยืด ลูกค้าสามารถเอาร่มขวดน้ำกล่องแว่นกล่องยาเสียบไปตรงนี้ได้เลยขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ หมุนมาฝั่งนี้ลูกค้าจะมีใส่ของกุญแจและด้านล่างตรงนี้จะมีช่องใส่ลิปสติกให้สามแท่ง พร้อมช่องล้วงอเนกประสงค์อีกสองช่องนะคะ และถ้าหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งลูกค้าก็จะเจอกับช่องยางยืดฝั่งนี้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะร่มฝั่งหนึ่งขวดน้ำฝั่งหนึ่งนะคะ กล่องแว่นฝั่งหนึ่งขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ฝั่งหนึ่งยังได้เลย แล้วพื้นที่ตรงกลางกว้างๆนะคะ ใส่ iPad ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็น everyday tote ได้เลย ช่องคือเราเน้นเป็นช่องใหญ่เปิดมาเห็นทุกช่องตรงกลางนะคะ ใช้งานง่ายๆ ด้านหลังเปิดมาตรงนี้นะคะ ใส่โทรศัพท์มือถือและมีช่องล้วงให้อีกสองช่อง ก็คือทั้งหมด สิบเจ็ด ช่องการใช้งาน และรุ่นนี้เป็นมันดีไซน์มันแบบน้อยแต่มาก มันไม่ได้เน้นความ busy ด้านหน้าใดๆนะคะ มีฝากระดุมตรงนี้ให้เปิดหยิบใช้อะไรสะดวกสะดวกนิดหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายมากๆ รุ่นหนึ่งในดวงใจของลูกค้า วี ไอ พี ของเรา คลาสสิก หนึ่งร้อย เหมือนเราใส่กางเกงอยู่บนกระเป๋า มีช่องล้วงด้วย เหมือนกระเป๋ากางเกงสองฝั่งอ่ะ เก๋มาก เก๋มากมาย สิบสี่ ช่องการใช้งานนะคะ detail ครั้งแรกที่มีการแบบว่าเล่น detail ของเข็มขัดเนี่ยเหมือนกางเกงเลยเห็นไหม ด้านหลังใช้ได้สองด้านจ้า อันนี้เป็นหน้ากางเกง มีกระเป๋าล้วง อันนี้เป็นด้านหลังกางเกงเหมือนกระเป๋าแบบ pocket bag ด้านหลังของเราตรงนี้ นี่ ใช้ด้านนี้ก็ได้ค่ะ มีซิปเซิร์ฟให้ใช้สะดวกสบายตรงนี้ไม่ใช่ช่อง layer เดียวนะคะ มีสอง layer นะคะ เหมือนกระเป๋ากางเกงจริงเนี่ยล้วงลงไปได้เห็นไหม แล้วก็มีเนี่ยซิปเล็กๆ เก็บของจุกจิกได้คือสนุกสนานมาก สองฝั่งเนี่ยล้วง ใช้ด้านนี้ก็เก๋ หมุนมาด้านนี้ก็เป็นกางเกงอุยตายเท่มาก มีห้าสีนะคะห้าสี เดี๋ยวโชว์สีให้ดูทุกสี เดี๋ยวดูช่องก่อน สิบสี่ ช่องการใช้งาน รุ่นเนี้ย detail น้องเยอะ และดีไซน์น้องปังมาก คือแบบมันไม่เหมือนกระเป๋าทั่วไปอ่ะ มันเท่มาก มีสายยาว crossbody ให้ด้วยนะคะ อ่ะ มีช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะ ช่องเสียบลิปสติกสามแท่งนะคะ ช่องล้วงตรงนี้สอง ช่องซิป safety หนึ่งนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ ช่องการใช้งาน รวมช่องกางเกงยีนด้านนอกนะคะ ขอเรียกรุ่นนี้ว่ากางเกงยีนละกัน รุ่นกางเกงยีนนะคะสะพายที่ไหนก็แบบบอก detail ให้ใครฟังใครๆก็ตกใจกับความเลิศกับความ unique ของ inspiration ของรุ่นนี้นะคะ แล้วรุ่นนี้มันเป็นทรง tote ขึ้นไหล่ไง มันก็ใช้ได้ทุกวันด้วยแล้ว คือถ้าเกิดเราอย่างเงี้ย เราไม่ได้บอกคนอื่นเขาก็จะแบบว่า นึกว่าเออ ก็เป็นกระเป๋าทรง tote อะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอเราบอก detail ว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นกระเป๋ากางเกงยีนอะเหมือนกางเกงแบบว่าเหมือนกางเกงเราเลยวันนี้ เนี่ยล้วงตรงนี้มาล้วงตรงนี้ต่อ มันเท่มากค่ะ ใครยังไม่มีรุ่นนี้คอนเซ็ปต์รุ่นนี้ปึ้งแบบปังจึ้งมากๆนะคะ คลาสสิกหนึ่งร้อยสิบสี่ ช่องการใช้งาน ราคาเต็มน้องอ่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะนะคะ ราคาเต็มน้อง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนื้อผ้า deluxe ไนลอนเช่นกันนะคะ น้ำหนักเบามากนะคะ แค่ สี่ ขีดเท่านั้นเอง สี่ร้อย กรัม และ detail คือเยอะแบบนี้นะคะ มีเข็มขัดให้ด้วย เข็มขัดถอดออกได้เหมือนอุ้ยอย่างนี้ลูกค้า ถ้าลูกค้ามีเข็มขัดเก๋ๆลูกค้าเอามาใส่ได้ไหม เข็มขัดถอดออกได้ค่ะทุกคน ใครไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนอยากใช้กระเป๋าแบบสนุกสนานมากขึ้น ซื้อรุ่นนี้ค่ะ คลาสสิกหนึ่งร้อยนะคะ เข็มขัดของกางเกงยีนตัวนี้ถอดออกได้นะคะ